ตอนแรกดูแค่ในรูปว่าสวยแล้ว ของจริงคือสวยมาก น่าพักมาก โอ้โห คุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสแนะนำเลยนะ ต้องมาที่นี่นะ พักที่นี่นะครับ ozono นะ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ร่มรื่น ต้นไม้แบบใหญ่ๆ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็วิวสวยมาก ผาต้นใหญ่ ตอนนี้นะครับผมมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ ozono นะฮะ โอ้โห มาถึงปุ๊บ ตอนแรกดูแค่ในรูปว่าสวยแล้ว ของจริงคือสวยมาก น่าพักมาก โอ้โห คุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสแนะนำเลยนะ ต้องมาที่นี่นะ พักที่นี่นะครับ ozono ฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆฮะ ของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เข้ามาภายในห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าห้องนี้สวยงามขนาดไหนไปชมเลย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามื้อเย็นกันแล้วนะครับ พวกเราเนี่ยบอกเลยว่าหิวกันมากๆฮะ ก็เลยพากันมาที่ร้านที่ชื่อว่าครัวดินศิลปะครับผม ร้านนี้น่ารักมากครับ บรรยากาศดีฮะ ชิลเหลือเกิน ที่สำคัญนะครับ เป็น pet friendly ด้วยฮะ อาหารนี่โอ้โหคุณเอ้ย บอกเลยว่าอร่อยมากครับ โดยเฉพาะต้มยำเห็ดโคน หาทานยากนะคุณ ที่นี่เขามีฮะ รสชาติดีเหลือเกินครับพ่อแม่ happy มาก ที่สำคัญฮะ เด็กๆก็ happy กับผักสดของที่นี่นะครับ สะอาดจริงๆครับ เช้าวันที่สองแล้วนะครับ บรรยากาศใน ozono นี่คือสดชื่นมากๆฮะ พวกเราเดินไปรับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของรีสอร์ทครับ ได้เจอกับเจ้าของด้วยนะครับ คุณจุ๊บแล้วก็คุณเจี๊ยบครับผม มาต้อนรับครอบครัวของเรานะฮะ ต้องขอบพระคุณจริงๆฮะ นี่ฮะ ถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งครับ บรรยากาศในห้องอาหารของ ozono เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าตกแต่งได้อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆครับ อาหารอร่อย มีทั้งข้าวต้มเครื่องนะฮะ แล้วก็มี American breakfast อีกด้วยนะครับ กินกันให้อิ่มๆ จุกๆกันไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อที่ตลาดโอ๊ะป่อยครับผม เอาละฮะ มาถึงตลาดโอ๊ะป่อยกันแล้วนะครับ ก็มาเดินย่อยกันสักหน่อยหนึ่งฮะ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่สุดยอดจริงๆคุณ คุณต้องมาสักครั้งนะ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ร่มรื่น ต้นไม้แบบใหญ่ๆ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็วิวสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนี่นะครับ เป็นตลาดเช้าที่อยู่ริมลำน้ำภาชีครับ ตลาดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ชุมชนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ที่อพยพเข้ามาพร้อมกับชาวมอญในอดีต โอ๊ะป่อย มาจากภาษากะเหรี่ยงที่แปลว่าพักผ่อนนั่นเองครับ ตลาดแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของผู้ประกอบการชุมชน และภาครัฐท้องถิ่น เพื่อรังสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดครับ เพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่ชุมชน ด้วยความรัก เคารพธรรมชาติสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม รวมถึงผู้คน เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่มาเยือนที่นี่นะครับ ได้สัมผัสกับความสุขที่อิ่มเอมใจ และกลับไปด้วยรอยยิ้มนั่นเองครับ ภายในตลาดนะครับ ก็มีสินค้าของท้องถิ่น แล้วก็มีอาหารให้เลือกสรรอย่างเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ตลาดแห่งนี้ครับ เปิดวันเสาร์ อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์นะครับ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงครับผม ตอนนี้นะครับพ่อแม่ก็น้ำตาลตกแล้วฮะต้องไปหากาแฟอร่อยอร่อยทานกันหน่อยครับผมพามาที่นี่ครับ Humble Jack นะครับเด็กๆชอบมากครับบรรยากาศที่นี่คุณดูสินี่มีแบบว่าเป็นลำธารเล็กๆโอ้น่ารักจังเลยอ่ะเนี่ยฮะมาเถอะครับที่นี่บรรยากาศดีนะกาแฟก็อร่อยเลยครับ ก่อนกลับบ้านนะฮะเหลืออีกหนึ่งที่ครับไม่แวะไม่ได้ที่นี่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของที่สวนผึ้งครับที่นี่ชื่อว่าบ้านหอมเทียนบรรยากาศนะคุณเขาทำเป็นแบบย้อนยุคเป็นเรโทรนะครับมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับใครไม่เข้าเนี่ยเสียดายแย่เลยฮะค่าเข้านะครับเขาคิดคนละหกสิบบาทแต่หกสิบบาทเนี่ยเขาแถมนะฮะให้เทียนหอมกลับบ้านด้วยเออที่สำคัญเด็กๆเข้าฟรีนะจ๊ะคุณบรรยากาศที่นี่ดีจริงๆมาเหอะผมชอบมากๆเลยเอาจริงๆนะ
เดี๋ยวเทียบนี้ เจ๊โอ้โหกระโดดเป็นสิงโตมาแล้วเร็วเร็วเร็วโอ้โห โอ้โหมันนี่ชอบโอ้ยมันนี่ชอบเว้ย โอ้ยมันนี่ชอบอ่ะลูก โอ้โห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 สนุกกันใหญ่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกวดเลยอ่ะ โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลย อ้าว เอาละฮะก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าผมจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเตือนด้วยนะจ๊ะถ้าหากว่ามีโอกาสมาเที่ยวที่สวนผึ้งแล้วก็แนะนำที่นี่นะฮะ ozono นะครับ บรรยากาศดีห้องพักสะอาดสวยเก๋ บริการก็เยี่ยม เจอกันใหม่ครั้งหน้าฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปเด็กๆมาเร็ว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 มานี่ชิเร็ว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  เออเออเออมามามา คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ